สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เต็นท์รถ Joyusedcar หรือพันนนท์ยูสคา by Joyusedcar นะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ กับรถกระบะสายลุย สี่ ประตู ออปชั่นเพียบ จะบรรทุกหนัก จะวิ่งไกล ยังไงก็เอาอยู่ และที่สำคัญรถคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ พลาดไม่ได้แล้วนะคะกับรถ Ford Ranger สองจุดสอง Open Cab Hi-Rider XLT Pickup ปี สองพันสิบแปด รีบมาเป็นเจ้าของกันนะคะ เรามาดูออปชั่นภายในตัวรถคันนี้กันค่ะ ประกอบไปด้วย เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด เบาะหนังสีดำเงาสะดุดตา พวงมาลัย Power Multifunction Cruise Control เซ็นเซอร์รอบคัน กระจกไฟฟ้า ปรับมองข้างไฟฟ้า วิทยุ CD MP3 พร้อม Bluetooth และระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์ มี Airbag และเบรก เอ บี เอส กระบะหลังกว้างขวาง พร้อมบรรทุกหนัก รถสวยไม่เคยติดแก๊ส เครื่องเกียร์ดี ช่วงล่างแน่น ตัวถังเดิมไม่เคยมีอุบัติเหตุเลยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และผ่อนสบายๆ เพียงงวดละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับคุณลูกค้าที่เครดิตดี สามารถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทไปได้เลยนะคะ ออกรถได้ทุกอาชีพ ไฟแนนซ์ผ่านง่าย ไม่ว่าลูกค้าท่านใดก็สามารถเป็นเจ้าของ Ford Ranger คันนี้ได้นะคะ หากสนใจสามารถนัดชมรถทดลองขับได้ที่พันนนท์ยูสคา by Joyusedcar ส่วนเต็นท์ของเราจะอยู่ที่บางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี ใกล้เซ็นทรัลเวสเกต หรือสามารถเข้ามาปรึกษาเรื่องการจัดไฟแนนซ์ก่อนได้เลยค่ะ เรามีทีมงานพร้อมให้คำปรึกษาค่ะ ถ้าหากคุณลูกค้าท่านใดสนใจรับโปรโมชั่น ฟรีดาวน์ฟรีประกันเครื่องเกียร์ หนึ่ง ปี หรือปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์ สามารถโทรหาเราได้ทันทีที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง ห้า หก สอง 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 หรือโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆนี้ได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำแนะนำด้านการจัดไฟแนนซ์ฟรี และมีเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อก่อนทำไฟแนนซ์จริง โดยไม่มีค่าใช้จ่าย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้คัดสรรรถคุณภาพมาเพื่อคุณลูกค้าทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ